นอกจากจะปลูกต้นไม้เพื่อประดับตกแต่งในบ้านเรือน มือเย็นเชื่อเหลือเกินครับว่าหลายท่านก็กำลังเสาะแสวงหา ต้นไม้ที่ปลูกประดับในบ้านเรือนด้วย แล้วก็สามารถจะนำมาใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นทางหนึ่งทางใด เป็นสมุนไพร เป็นวัตถุดิบในการปรุงเมนูอาหารต่างๆ พูดง่ายๆก็คือนำมาบริโภคได้นั่นเอง เจ้าต้นดีปลีที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็มีคุณสมบัติครบถ้วนทั้ง2หรือ3อย่างอย่างที่มือเย็นว่าไป หากท่านกำลังมองหาไม้เลื้อยที่มาปลูกประดับร่วมไปกับไม้ยืนต้นที่อยู่ในบ้านของท่านที่มีขนาดใหญ่โตแล้ว แล้วนอกจากนี้อยากจะได้ดีปลีไว้ปลูกเพื่อปรุงอาหารด้วย เราไปรับชมข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของดีปลี ให้ปลูกแล้วเจริญงอกงามดี ให้ดอกให้ผลอย่างที่เราสามารถจะนำไปใช้ได้ กับมือเย็นสตูดิโอในตอนนี้ครับ เจ้าดีปลีนั้นจัดเป็นเครื่องเทศ ที่มีการใช้งานกันมาอย่างยาวนานเลย มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเรานี่แหละในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นไทยเวียดนาม กัมพูชา ลาว มาเลเซียไล่ไปจรดฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียเลยครับโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าดีปลีก็คือ Piper retrofractum ชื่อสกุล Piper นี้ก็ตั้งชื่อตามภาษาถิ่นของอินเดีย ซึ่งเรียกต้นไม้ในสกุลนี้ นอกจากนี้แล้วชื่อสามัญของเจ้าดีปลีนั้นก็สะท้อน character ในการเจริญเติบโตของเจ้าดีปลีมากๆ ชื่อสามัญของเขาก็คือ Long pepper ในที่นี้ก็หมายถึงต้น pepper ที่มีการเลื้อยไปได้ยาวได้สูงได้ไกลมากๆ หากท่านดูจากภาพที่ปรากฏนี้ เจ้าต้นดีปลีต้นนี้ก็เลื้อยสูงขึ้นไปได้ 5-10 เมตรเลย ถือว่าเป็นการเลื้อยที่ไปได้ไกลแล้วก็ขึ้นไปได้สูงมากๆเลย อย่างไรก็ตามการนำมาปลูกในบ้านเรือนท่านก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถจะจัดทิศทางในการเลื้อยไปของเขาให้ได้อยู่ในระยะที่ต้องการ เพื่อที่เราจะได้ประดับตกแต่งเขาไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการเห็นความสวยงามของใบของเขา และก็รวมไปถึงการเก็บผลผลิตจากดอกจากผลของเขาได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง วิสัยการเจริญเติบโตของเจ้าดีปลีนั้นจัดเป็นไม้เถาหรือไม้เลื้อยไม่ผลัดใบ นอกจากนี้แล้วก็ถือว่าเป็น Epiphytic plant หรือเป็นไม้อิงอาศัยด้วย ทั้งนี้การเจริญเติบโตที่มีการแปะเลื้อยไปกับต้นไม้ต่างๆนั้น ไม่ได้เป็นการเจริญเติบโตในรูปแบบกาฝาก ซึ่งอาศัยประโยชน์ หรือทำอันตรายกับต้นไม้ต่างๆเหล่านั้น เพียงแค่ขอเกาะเกี่ยวไปเพื่อพันขึ้นสู่ที่สูงนั่นเอง โดยตัวเขาเองนั้นลำต้นที่มีอายุมากๆก็จะมีสีน้ำตาลเข้มๆเลยนะครับและนอกจากนี้ก็อาจจะมีรอยแตกของเปลือกซึ่งมีการแตกเปลือกเป็นร่องตามแนวยาวโดยใบที่เราเห็นนั้นก็จะมีการแตกเป็นคู่ตรงข้ามกันใบนั้นเป็นใบเดี่ยวมีรูปไข่โคนใบมนแล้วก็ปลายใบแหลมเส้นใบชัดเนื้อใบสีเขียวและตามข้อนี้เองจะมีรากพิเศษหรือ adventitious root ทำหน้าที่ในการเกาะแปะไปกับตัวเปลือกของต้นไม้แล้วก็ช่วยนำพาเจ้าดีปลีนั้นเลื้อยขึ้นพันไปสู่ที่สูงโดยสิ่งที่เราต้องการได้ใช้งานจากเขาก็คือตัวดอกและผลของเขานั่นเองดอกที่ออกมานั้นเป็นดอกช่อแบบแกนดีปลีก็เป็นต้นไม้แยกเพศโดยดอกเพศผู้และดอกเพศเมียจะอยู่คนละดอกกันอย่างไรก็ตามก็เกิดการผสมข้ามดอกแล้วก็ทำให้ติดผลได้โดยผลอ่อนนั้นจะมีสีเขียวเมื่อสุกก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงในระยะนี้แหละครับที่เรานิยมนำมาใช้เป็นองค์ประกอบหรือเก็บมาทำเป็นเครื่องแกงต่างๆหรือทานสดก็ได้ด้วยรสร้อนแรงทีเดียวครับสำหรับท่านที่สนใจจะปลูกดีปลีก็ลองดูตามช่องทางออนไลน์นะครับมือเย็นแนะนำช่องทางนี้เลยสาเหตุก็เป็นเพราะว่ากิ่งพันธุ์ต่างๆนั้นล้วนมาจากการปักชำแล้วก็อยู่ในกระถางขนาดเล็กซึ่งสามารถจะจัดส่งผ่านพัสดุไปรษณีย์แล้วก็มาถึงบ้านเราโดยง่ายนำมาปลูกต่อได้เลยโดยที่ไม่ชะงักการเจริญเติบโตลองหาตามช่องทางต่างๆชุมชนคนรักต้นไม้ออนไลน์หรือจะเป็น Shopee Lazada มีขายหลายร้านเลยครับหากได้มาแล้วแนะนำว่าควรจะต้องปลูกในพื้นที่ที่ได้รับแสงแดดโดยอ้อมซึ่งเป็นแสงแดดแบบร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายและถ้าเริ่มปลูกเลยเรามีไม้ยืนต้นเราก็ปลูกเข้าไปอยู่ใต้โคนไม้ยืนต้นนั่นเลยครับปรุงดินในบริเวณส่วนนั้นสักนิดหนึ่งโดยเอาดินเดิมในจุดนั้นแหละขึ้นมาแล้วก็คลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุอย่างปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอีกสักหนึ่งส่วนเราก็ใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยนอกจากนี้แล้วถ้าเป็นกิ่งที่ยืดยาวมาแล้วเราก็นำเขาด้วยการหาเชือกมาพันตัวต้นของเขาแปะไปกับต้นไม้ทำให้รากที่เป็นรากพิเศษเหล่านั้นสามารถจะแนบไปกับต้นไม้ได้ดีขึ้นหรือเราจะใช้เป็นเสาไม้ปักลงไปในกรณีที่เราไม่มีไม้ยืนต้นขนาดใหญ่โตอยู่ที่บ้านของเราแต่ต้องปลูกภายใต้พื้นที่ร่มรำไรมีแสงจ้าฟุ้งกระจายนะครับแล้วก็อย่าลืมจัดทรงเขาให้แปะไปกับต้นไม้ต่างๆเหล่านั้นนอกจากนี้ในการดูแลอย่างเป็นประจำวันพยายามให้น้ำอย่างถึงๆเลยนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยรดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งรักษาระดับการเจริญเติบโตแบบนี้ไปในช่วงฤดูฝนที่มีความชื้นสูงมากๆและฝนติดต่อกันอย่างต่อเนื่องเราก็เว้นไปแต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกเราก็รดน้ำตามไป นอกจากนี้ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งก็อย่าลืมรดน้ำต่อเนื่องไปด้วยนะครับเขาจะได้ไม่ชะงักการเจริญเติบโตเราจะได้มีดีปลีไว้ทานตลอดทั้งปีเพราะว่าโดยธรรมชาติของเขาให้ดอกให้ผลตลอดทั้งปีอยู่แล้ว แต่จะให้มากหน่อยในช่วงฤดูฝนนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องโรคและแมลงเป็นต้นไม้ถิ่นบ้านเราที่มีโรคและแมลงประจำตัวที่ทำให้ล้มหายตายไป น้อยมากๆครับยกเว้นแต่ว่าในระยะแรกๆถ้าหากท่านปลูกเข้าไปในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังชื้นแฉะแบบนี้ก็มีโอกาสจะเสี่ยงกับโรคเน่าที่มีสาเหตุมาจากเชื้อราถ้าจะให้ดีก็จัดการตั้งแต่ตอนปลูกเลยครับก็คือพูนเนินดินใต้โคนต้นไม้แล้วก็ปลูกเจ้าดีปลีลงไปหรือใช้เจ้าไตรโคเดอร์มาหรือไตรซานในเชิงป้องกันก็คือฉีดพ่นควบคุมไว้ในช่วงที่มีความชื้นสูงๆแบบนี้ก็จะทำให้ตัวดีปลีรอดพ้นปากเหี่ยวปากกาจากเชื้อรามาได้นั่นเองนะครับสำหรับแมลงก็มีการกัดกินใบบ้างแต่ก็น้อยเต็มทนถือว่าเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีโรคและแมลงน้อยมากๆนั่นเองสำหรับการตัดแต่งกิ่งแนะนำว่าให้มีการจัดทรงเขาให้อยู่ในทิศทางที่ต้องการทั้งการนำเชือกมามัดให้อยู่ในทิศทางที่เราต้องการให้เขาเลื้อยไปแล้วก็รวมไปถึงการเล็มยอดเล็มกิ่งที่มีการเจริญเติบโตออกนอกทิศทางบ้างทั้งนี้เพื่อให้เขาอยู่ในระยะที่เราสามารถจะเก็บผลมาใช้ได้แล้วก็รวมไปถึงปลูกประดับในพื้นที่ที่เราอยากให้เขามีความเขียวขจีครอบคลุมบริเวณนั้นนะครับดีปลีเป็นต้นไม้ที่จะเสริมความร่มรื่นภายในสวนของเราได้ดีมากๆขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกทิ้งปลูกขว้างได้อีกต้นหนึ่งแต่ไม่ถึงกับฝากเทวดาเลี้ยงเพราะยังคงให้น้ำให้ท่าอย่างต่อเนื่องแบบนี้เขาจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับเชิญชวนทุกท่านถ้าหากมีสวนที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วแล้วก็อยากเห็นเจ้าไม้เลื้อยที่เลี้ยงดูได้ง่ายปลูกประดับไว้กับต้นไม้ของเราก็เชิญชวนท่านได้หาดีปลีมาปลูกกันนะครับทั้งใบสวยงามทรงพุ่มสวยงามแล้วผลก็สามารถจะใช้ได้ในหลายๆเมนูให้รสชาติดีขึ้นเยอะเลยครับเชิญชวนทุกท่านได้หามาปลูกกันนะครับหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าจะทิ้งสารเคมีไว้ให้เป็นอันตรายต่อตัวเราลูกของเราและสัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจาก Apply Chem ประเทศไทย ซึ่งมีทั้งชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดโรคและชีวภัณฑ์ในการป้องกันกำจัดแมลงได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเราให้เป็นอันตรายต่อตัวเราลูกของเราและก็สัตว์เลี้ยงของเรานะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยนอกจากนี้แล้วสามารถจะ add ไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรงส่งเร็วด้วยนะครับสาระในการปลูกเลี้ยงต้นไม้อย่างเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆมีอยู่เป็นประจำที่มือเย็นสตูดิโอนะครับเชิญชวนท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้และถ้าจะให้ดีก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิปท่านจะได้รับสาระดีๆอย่างนี้ก่อนใครและนอกจากนี้แล้วถ้าหากคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ด้วยกันแล้วก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอ Apply Chem ประเทศไทยและดีปลีลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ